รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อ Panasonic Model อาร์ เอ็กซ์ เอ็ม สี่สิบ นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้เลย มีสายไฟเป็นยี่ห้อ Panasonic แถมให้เลยของแท้นะฮะ ตัวนี้ใช้ถ่านได้ใช้ไฟได้นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้ถ่านเบอร์ดีสี่ก้อนทดสอบไปเรียบร้อยใช้งานได้ปกติล้างถ่านสะอาดเอี่ยมฮะ ใช้ถ่านใช้ไฟได้พกพาสะดวกตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กพกพาง่ายนะ เสียงดีมากนะครับตัวนี้นะฮะ มีสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟที่แถมให้ด้านหลังนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว test ระบบวิทยุ ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้เทป เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเสียงนะ เป็น mono เป็น mono แล้วก็กังวาน mono กังวานนะฮะ อันนี้ เอ เอ็ม มีช่องไมค์ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเลื่อนมาตรงกลางจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม รับได้ทุกคลื่นนะเลยจะนี่ฮะ หน้าปัด หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะ เวลาไปดูคลื่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม Channel นี่จะถึง หนึ่งร้อยแปด เลยนะครับ ส่วน เอ เอ็ม ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์ คือรับได้ทุกคลื่นอยู่แล้วนะครับ
ได้
ครับผม
นะครับ ดังนั้นไปดูทีมหนาวร่วมก่อนครับคุณชิดครับแอสตันวิลล่าที่จะไป
เสียงดีมากนะตัวเล็กแต่เสียงดีมากเดี๋ยวทดสอบอัด
เออดี
เยือนกับคลับบรูชครับ
ทดสอบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปกด
นะ เที่ยงคืนสี่สิบห้า
play บวก record นะฮะ โอเค
คู่แรกนะครับในช่วงเวลาแรกนะครับ
record หูฟังเสียงออกปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ
ก็อย่างที่บอกครับแอสตันวิลล่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะ drop ลงตัวนี้เสียงจะกังวานกว่านะฮะ
ก็ต้องดูกันหน่อยครับว่าตามข่าวมันมีคลิปออกมาเนี่ยว่าจอห์นดูรานเนี่ย
สวยนะฮะสวยตัวนี้สวยสติกเกอร์ยังอยู่
เหมือนคุยอะไรกันกับสตาฟโค้ชไม่รู้
มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ
เนี่ยมีไปล้อมๆกันแล้วโค้ชก็แบบส่ายหัวแบบโอ้ไม่ไหวเหรออะไรเงี้ยก็เลยเขาเชื่อกันว่าเจ็บหรือเปล่า
อ่าเลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะสายพานใหม่นะตัวนี้
ไม่รู้ เนี่ยมีไปล้อมๆกันแล้วโค้ชก็แบบส่ายหัวแบบโอ้ไม่ไหวเหรออะไรเงี้ยก็เลยเขาเชื่อกันว่าเจ็บได้
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะครับ นะฮะใช้งานได้เต็มระบบเลยนะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลขเคาน์เตอร์เดินนะฮะ เดี๋ยวญาตสูงเคาน์เตอร์หน่อยเลขเคาน์เตอร์ไหลปกตินะครับ เดี๋ยวจะกอให้ดูกอซ้ายดูเลขเคาน์เตอร์กอซ้ายกอขวา reset ได้นะ ปุ่ม reset ตรงนี้นะครับ เสียงดีมากนะ เปิด volume แค่ครึ่งเดียวนะ เสียงชัดแจ๋วเลยนะครับ
瞳閉じれば夕焼け
Full Auto Stop นะครับตัวนี้
雲よ、私は行きたいふるさとへ。幼い日の心のまま。
ตัวเล็กแต่เสียงดีมากนะลำโพงใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะฮะ พกพาสะดวกใส่ถ่านได้นะครับ ใส่ถ่านได้ใช้ไฟบ้านเราได้เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะฮะ โอเคนะ มีสายไฟยี่ห้อ Panasonic แถมให้เลยนะครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ